สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Honda Crv นะครับ Gen 3 นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ขั้นตอนสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ ครับหลังจากทำดอกกุญแจนะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เมื่อเราเสียบกุญแจนะครับ บิด on หน้าปัดนะครับ กุญแจดอกนี้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ไฟรูปกุญแจสีเขียวจะกระพริบนะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immo นะครับ เดี๋ยวลงโปรแกรมเสร็จจะมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตตรงหัวข้อนี้นะครับ number of key 1 นะครับ ก็คือผมได้ทำการรีเซ็ตระบบ immo ใหม่นะครับ กุญแจเก่าที่หายจะนำกลับมาสตาร์ทรถไม่ได้อีกต่อไปนะครับนำมากดรีโมทไม่ได้นะครับ จะสตาร์ทติดเฉพาะดอกที่อยู่ที่ในมือผมณตอนนี้เท่านั้นนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจบิด on ไฟรูปกุญแจดับปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Honda Crv นะครับทำกุญแจรถหายหมดนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082-616-6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนอกตัวรถนะครับ รีโมทก็เป็นทรงแท้ศูนย์นะครับ ล็อกครับ เปิดครับใช้งานได้ปกตินะครับ